สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูดอกแมมมิลาเรียนะครับ ซึ่งก็ ดอกบานกันหลายตัวเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า ดอก เจ้าแมมนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่นะครับ แมมมิลาเรียออกดอกแล้วนะครับ นี่อันนี้เรียกว่าแมมแม่เท่านะครับ ดูนะครับ ผมค่อยๆให้ดูช้าๆนะครับ ดอกสีชมพูนะครับ อันนี้จะเป็นไม้นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ อันนี้ นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ นี่สวยเลยนะครับ นี่ ยิ่งไซส์ใหญ่ยิ่งออกดอกสวยกันนะครับฮาเนียน่านะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูดอกสายแมมสายอื่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนนกเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดอกกันใกล้ๆนะครับ นี่ ว้าว นี่ครับ ขนนกเหลืองนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ ไปดู ดอกตัวไหนดีนะครับ อันนี้แมมอะไรไม่รู้นะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ นี่กล้องจับบอ นี่ครับ กล้องเหมือนเบอร์นะครับ ไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะครับ มาดูกันต่อที่แมมขนแมวดอกชมพูนะครับ นี่ ดูต้นตัวนี้ขนยังฟูเลยนะครับ ดูดอก สีชมพูอ่อนนะครับ นี่ อันนี้สีชมพูนะครับ นี่ชมพูอ่อน ไปดูดอกอิรุสมุกันนะครับ แมมอิรุสมุ นี่นะครับ ดอกชมพูนะครับ อิรุสมุของเรานะครับ นี่ หมดยังเอ่ย อันนี้ก็ขนนกนะครับ ขนนกขาวก็มีดอกนะครับ นี่ แต่ว่าเพิ่งหุบไปนะครับ ขนนกขาวเรานะครับ นี่ มาดูดอกตรงนี้ อันนี้คือดอกอาริโอคาปัสนะครับ นี่ อาริโอคาปัส อันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บที่เอาไว้เก็บไม้ทำพันธุ์นะครับ เก็บไม้ทำพันธุ์ จะมี ไม้ไซส์ใหญ่ๆเอามาเก็บไว้ในนี้นะครับ ไอ้พวกนี้เป็น อะโลนะครับอะโลไฮบริด ดูดอกนะครับนี่ สีแดงนะครับ นี่ดูเจ้าตัวนี้ ออกดอกนี่นะครับ ดูใกล้ๆครับนี่ดอกของเขานี่ ม้าเวียนด่างก็ออกดอกนะม้าเวียนเรา แต่พวกนี้ผมยัง ไม่ค่อยรู้วิธีผสมเมล็ดนะครับทำเมล็ด เห็นแต่ดอกของเขานะครับนี่ ไม่รู้เขาทำกันยังไงนะครับ โลไฮบริด โอเคนะครับวันนี้ก็พามาชม ดอกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมีอะไรเดี๋ยวผมมาลงให้ชมอีกเรื่อยๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย